นักวิ่งชายคนหนึ่งค่ะ เมื่อลงสู่สนามการแข่งขันค่ะเขาก็วิ่งอยู่ในลู่ของเขานะคะ ต่างคนนะคะที่แข่งกันนะคะ ก็อยู่ในลู่ของใครของมันนะคะ และระหว่างทางที่วิ่งไปค่ะเขาเกิดรับรู้ได้ว่าโอ้โหเจ็บที่น่องเกิดอะไรขึ้นที่น่องของเขานะคะ หลังจากนั้นเขาก็ยังวิ่งวิ่งวิ่งต่อไปค่ะ ไม่สนใจกับอาการที่เกิดขึ้นค่ะ โฟกัสแต่เป้าหมายค่ะ ว่าเขาจะสามารถเข้าเส้นชัยได้ก่อนเพื่อนหรือไม่นะคะก็แข่ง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 สุดท้ายค่ะ เขาสามารถวิ่งแซงและเข้าไปเป็น คนที่เข้าเส้นชัยได้ก่อนใครค่ะ วันนี้ค่ะ คุณจะเข้ามาสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ค่ะ คุณเอาพลังงานของคุณไปโฟกัสกับปัญหาต่างๆ มากมายหลายทางหรือเปล่าคะโอ้ยข้าวยังไม่ได้กินเลย ยังไม่สามารถที่จะดูแลคนในครอบครัวได้เลย สุขภาพก็เจ็บป่วย คุณเอาตัวเองไปอยู่ตรงไหน โฟกัสที่สิ่งไหนสิ่งนั้นมันก็ขยายค่ะ นักวิ่งทำไมถึงเข้าเส้นชัยทั้งๆที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ในตัว เพราะเขาไม่มัวแต่มานั่งเสียใจค่ะ เขาโฟกัสที่เป้าหมายค่ะ วันนี้ค่ะคุณต้องการประสบความสำเร็จจริง ๆ ค่ะ อะไรอ่ะที่คุณควรคิด ฉันทำอะไรเพื่อให้เข้าใกล้เป้าหมาย ฉันทำอะไรเพื่อให้ไปถึงจุดหมายปลายทางได้ คุณคิดแบบนั้น หรือคุณคิดว่าอะไรที่มันอยู่ตรงหน้า และมันเบรกคุณไว้ต่างๆ นานา มันใช่คำถามที่คุณจะไปต่อ หรือมันจะเป็นคำถามที่ทำให้คุณหยุดและทดท้ออยู่ตอนนี้ค่ะ